สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดนะคะ เริ่มต้นที่วัดแรกเลยนะคะ วัดจุฬามณีค่ะนะคะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่จอดรถฟรีนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราเสีย เงินนะคะ คนละสิบบาทนะคะ มีรถซาเล้งเนาะ ไปจนถึงที่วัดนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ไหว้พระปิดทองก่อนนะคะ แล้วก็ไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีดอกกุหลาบสีแดงนะคะในการไหว้นะคะ จุดธูปนะคะ ค่ะ แล้วก็เข้าไปในโบสถ์นะคะ ไหว้พระประธานนะคะ ที่อยู่ในโบสถ์ก่อนนะคะ รดน้ำมนต์นิดนึงนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงวัดจุฬามณีนะครับเป็นวัดดัง ใกล้กรุงเทพมหานครที่สุดนะครับหรืออัมพวาหรือว่าวัดจุฬามณีสมุทรสงครามนั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในเก้าวัดที่สำคัญที่ถ้าท่านจะมาไหว้วัดไหว้พระเก้าวัดนะครับในหนึ่งวันนะครับผมแนะนำเรื่องวัดจุฬามณีจะเด่นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณองค์แรกท้าวเวสสุวรรณองค์แรกที่หลวงพ่อท่านเนี่ยได้ไปปลุกเสกต่างๆนะครับหลวงพ่อวัดนี้นะครับไปปลุกเสกที่สถานที่ต่างๆที่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ สิ่งสำคัญคือมีความเข้มขลังมากนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมีสถานที่สำคัญมีสามอย่างศักดิ์สิทธิ์นะครับท้าวเวสสุวรรณโบสถ์ที่ด้านหลังที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับเป็นอาคารจตุรมุขนะครับสี่ทิศแล้วก็ หลวงพ่อเนื่องนะครับหลวงพ่อเนื่องสังขารไม่เน่าเปื่อยนะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็เชิญท่านได้ศึกษาได้มาเพิ่มเติมได้มาทำบุญได้ที่นี่นะครับ
ค่ะ แล้วเราก็ต่อไปที่วัดที่สองเลยนะคะ วัดภูมิลีกุลีทองนะคะ
สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมได้มาสู่วัดกุฎีทองนะครับวัดกุฎีทองสมุทรสงครามนั่นเองนะครับไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดจุฬามณีนะครับลักษณะของกุฎีทองนะครับก็คือเป็น กุฏิของเจ้าอาวาสโดยสร้างถวายของพระราชินีในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับซึ่งมีหลวงพ่อที่สำคัญนะครับหลวงพ่อสัมผัสสัมผัสทิพย์นะครับ ก็มีอายุกว่าสามร้อยปีแล้วนะท่านสามารถมาสะเดาะเคราะห์นะครับสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงได้นะครับแล้วก็มาฝากดวงไว้กับท่านได้ในการเปลี่ยนนะครับ เป็นสถานที่สำคัญหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในเก้าวัดนะที่
ค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปที่เรือนไทยกุลีทองกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในเรือนไทยนะคะ ค่ะ ไหว้พระด้วยเทียนประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นภายใน
ไม่ใช่
ต่อด้วยวัดที่สามกันเลยค่ะ
ชื่อ สวัสดีครับมาวันนี้มาพามาเที่ยววัดอินทารามนะครับ อำเภอเมืองใหม่จังหวัดสงสมุทรสงครามครับวัดอินทารามเนี่ยลักษณะเด่นนะครับมีโบสถ์นะครับเก่าแก่การลอดใต้โบสถ์นะครับสามร้อยปีนะครับ เอ่อเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งที่น่าเคารพนับถือมีการทำบุญต่างๆในบุญบุญต่างๆที่ท่านได้สามารถที่จะมาทำบุญในหนึ่งในเก้าวัดได้นะครับหรือหนึ่งในห้าวัดก็ได้นะครับก็แนะนำไปอีกที่หนึ่งครับสำหรับที่ท่านอยากจะแสวงบุญกับวัดอินทารามอำเภอเมืองใหม่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าเข้าไปข้างในวัดกันเลยนะคะ ก็ จะมีให้ปิดทองนะคะ ปิดทอง แล้วก็
ลูกห้าบาทสิบบาทเราก็ทำได้
มีถวายกระเบื้องนะคะเพื่อความร่มเย็น
วันนี้ถ้าใครทำ
ค่ะ เราต่อด้วยวัดที่สี่ด้วยความรวดเร็วนะคะ ตรงนี้นะคะ
ใกล้สิบเอ็ดแล้ว
สวัสดีครับแฟนๆช่องครูซันซันนะครับพากินพาเที่ยววันนี้เรามาวัดทุ่งเศรษฐี ตำบลเมืองไหวอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้มีจุดเด่น ก็คือเรื่องของพระศิวลีครับพระศิวลีเสริมความเศรษฐีความร่ำรวยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพระพุทธชัย มงคล เศรษฐีนะครับก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับแล้วก็พระศิวลีครับ ถ้าถ้ายังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากมารับชมมาทำบุญที่วัดนี้สักวัดหนึ่งครับเป็นกำลังใจหนึ่งในห้าวัดหรือหนึ่งในเก้าวัดก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วต่อด้วยวัดที่ห้านะคะ วัดบางกุ้งค่ะ ค่ะ เราจะเข้าไปไหว้พระ ในโบสถ์นะคะ
สำหรับแฟนๆช่องครูสันสันนะครับวันนี้เรามามามาวัดที่ห้านะครับ วัดบางกุ้งนั่นเองนะครับวัดบางกุ้งเองมีโบสถ์ ปกโพนะครับหลังจากที่เห็นด้านหลังนะครับมีโพปกคลุมในโบสถ์นะครับโดยหลวงพ่อนินมณีนะครับเสริมมาไหว้สักการะเสริมบารมีนะครับเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเองได้นะครับสำหรับผมมีความเคารพนับถือในสถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ที่จังหวัด สมุทรสงครามนั่นเองนะครับก็เรียนเชิญนะครับมาไหว้สักการะในวัดบางกุ้งแห่งนี้ได้หลวงพ่อนินมณีครับด้านหลังของวัดของโบสถ์นะครับก็จะเป็นเจ้าแม่จันแจ่มนะครับ แม่ไม้ตะเคียนครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ แม่จันแจ่มหลังโบสถ์นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถดูได้นะครับตรวจสอบเดินดูได้นะครับตามเส้นทางสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ